สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ โอ้โหทำไมกล้องมันสั่นแบบนี้นะ อ้าวสั่นมากเลย ตอนนี้ป้าเปียกพามาชมดอกสะแบงนะคะทุกท่าน อันนี้ไม่ โอ้โห อยู่ไกลนะเนี่ย ป้าต้องซูมเข้ามาอีกนิดนึง อันนี้เป็นดอกสะแบงที่ ข้างสวนชมจันทร์นะคะ ไม่ใช่ดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ เหมือนเพลงที่คุณลุงแต่งให้กับไทยบ้านนอกเด้อเด้นะคะ อันนี้แต่เป็นดอกสะแบงข้างสวนชมจันทร์นะคะ ก็ป้าเห็นมันสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้มันกำลังบาน กำลังบานสะพรั่ง กำลังหนุ่มนะคะกำลังหนุ่มสาว ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่ร่วงนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันพอมันแก่แล้วมันก็จะร่วงลงมา นี่นะคะทำให้นึกถึงเพลง ลมหนาวที่กกอกหรือเอ่อคิดถึงลุงพลลมหนาวนะคะ ชื่อเพลงนั้นที่ไทยบ้านนอกเด้อก็ ร้องนะคะ ที่คุณลุงอ่อนจันทร์แต่งให้อะเนาะ ลมหนาวพัดแห้งเห็นดอกสะแบง บนภูเหล็กไฟไม่ใช่ เห็นดอกสะแบงกำลังร่วงหล่น นี่แหละดอกสะแบงนะคะ หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นดอกสะแบงป้าเปียกก็เลยซูมมาให้ดูนะคะ ก็ถ่ายมาให้ดูเดี๋ยว ป้าลองซูมอีกจะซูมได้ไหมเนาะ นี่นะคะ ดูใกล้ๆอันนี้คือดอกสะแบงนะคะ ดอกสะแบงข้างสวนชมจันทร์นะคะ ไม่ใช่ดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟเด้อนะคะ พูดถึงภูเหล็กไฟก็นึกถึงบ้านกกอกนะคะ ทุกท่าน โอ้โห มันจะสั่นไปไหนเนี่ยมือ เห็นบ้านกกอกนะคะ ป้าก็ถึงแม้ว่าไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้ ขึ้นไลฟ์ไม่ได้พูดถึง แต่ว่าป้าก็ดูอยู่บ้างนะคะ ดูแวบๆนะคะ บางทีคุณลุงก็ดูก็เล่าสู่กันฟังนะคะว่า อ่านะตอนนี้ที่บ้านกกอกก็มีเรื่องเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ ป้าก็ไม่อยากจะพูดถึงกรณีของป้าคำใสนะคะ แต่ว่าป้าจะจะพูดถึงว่าเรื่องกรณีเสาไฟของลุงพลนะคะ ก็ไม่รู้นะ ว่าอะไรเป็นอะไร ตั้งแต่แรกเริ่มป้าก็ เอ่อไม่ได้เกาะติดเรื่องของเสาไฟหรืออะไรก็โดย โดยภาพรวมแล้วดูภาพรวมใหญ่ๆมากกว่านะคะ ตลอดมาที่ติดตามชีวิตลุงพลป้าแตนนะคะ มาตลอดเกือบจะสองปีหรือสองแล้วเกือบแล้วนะคะ เออแต่เรื่องเสาไฟนี้ยอมรับว่าป้าไม่ไม่ไม่ได้ติดตามข่าวคราวไม่ได้รู้เรื่องจริงๆนะคะแล้วก็ ใครๆก็คงไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นขึ้นมาตอนนี้แหละนะคะ ก็มีหลายฝ่ายพูดถึงกันถ้าฝ่ายที่อยู่เห็นใจลุงพลป้าแตนอยู่ฝ่ายนี้เขาก็จะ พูดถึงในแง่ที่ ที่ดีนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะบอกว่าอวยนะคะ ปกป้องอวย แต่ถ้าฝั่งตรงกันข้ามพูดถึงก็จะฟาดแบบหนักๆเลยนะคะ ป้าเปียกดูทั้งสองฝ่ายป้าบอกแล้วว่าป้าดูทั้งสองฝ่ายนะคะ ที่เราได้ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนมาตลอดนะคะก็เพราะว่าเราดูแล้ว ลุงพลน่าเห็นใจมากเลยนะ ถึงแม้ว่าลุงพลก็ บางครั้งบางวาระบางโอกาสก็สนุกสนานเฮฮาเหมือนที่คนอื่นเขาบอกว่าอาจจะบอกว่าเต้นไปไหมอะไรไหมอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่า บางทีป้าว่าคนเรามัน ถ้าหากเรามีสภาวะ ความความเครียดในหัวใจนะ มันได้ปลดปล่อยได้สนุกสนานเฮฮาบ้างมันน่าจะเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องท่าเต้นเหรออะไรก็ไม่รู้นะเขาก็พูดกันไปก็ว่ากันไปเนาะ ป้าก็ฟังนะคะแต่ป้าไม่ไม่ว่า สำหรับป้าป้าไม่ว่านะถ้าคนจะสนุกสนานเฮฮาบ้างบางโอกาสทำงานหนักนะคะทำงานเยอะเหนื่อยแล้ว ก็มีบางเวลาที่จะสนุกสนาน เฮฮาบ้างเต้นรำบ้างอะไรบ้างป้าว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ แต่นั่นแหละพูดถึงเขาก็พูดในแง่มุมต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ อืม หลายคนออกจะว่าใครๆก็มีสิทธิ์จะพูดใครจะพูดอะไรก็ได้ป้าว่าไม่ใช่นะ ทุกคนมีสิทธิ์จะพูดแต่ต้องพูดสิ่งที่มันดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะพูดอะไรก็ได้ ไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นนะคะบางทีคำพูดของเราไปริดรอนสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นก็ได้นะคะ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะป้าไม่รู้กฎหมายป้าไม่เข้าใจว่าที่ด่ากันที่พูดกันด้วยคำพูดที่รุนแรงนั้น ทำไมมันไม่ผิดอะไรเลยเหรอ อย่างน้อยถ้ามันไม่ผิดกฎหมายป้าว่ามันน่าจะผิดกฎศีลธรรมจรรยาในหัวใจของเราบ้างนะคะ กฎของศีลธรรมจรรยาในหัวใจ ที่เราด่าว่าคนอื่นเสียเสียหายหายแล้วก็ด่าด้วยคำพูดที่หยาบคายนะคะ อาจจะบอกว่าโลกโซเชียลโลกเอ่อ อินเทอร์เน็ตโลกอะไรก็แล้วแต่นะด่ากันไม่เห็นหน้ากัน ไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปเครียดไปแค้น อืม ก็แล้วแต่จะคิดแล้วแต่มุมมองเนาะแต่สำหรับป้าว่าจะโลกโซเชียลจะ YouTube หรือว่าจะชีวิตจริง เราก็น่าจะมีศีลธรรมจรรยาอยู่ในหัวใจนะคะ ก็คือว่าถ้าอยากเป็นคนดีก็ต้องทำดีพูดดีนะคะ ถ้าอยากเป็นคนไม่ดีง่ายนิดเดียวก็แค่ทำไม่ดีแล้วก็พูดสิ่งที่ไม่ดี ไม่จำเป็นต้องไป เอ่อทำร้ายใครนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอ่อทำร้ายร่างกายนะคะ แต่คุณได้ทำร้ายจิตใจนะคะทำร้ายจิตใจแน่ๆนะคะ การที่พูดแล้วก็ด่าผู้อื่นนะคะ แล้วก็ เอ่อพูดถึงคนอื่นในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คำพูดนั่นแหละนะคะ เป็นการทำร้ายทำลายนะคะทำร้ายแล้วก็ทำลายนะคะ ทำลายชื่อเสียง ทำลายความเป็นคนดีของคนอื่น ทำให้คนอื่นเป็นคนไม่ดีทำให้คนอื่นเป็นคนที่ชั่วร้ายนะคะ ก็คำพูดต่างๆนานา อันนี้คือป้าเปียกก็ ฟังอยู่มานานแล้วฟังอยู่ตลอดนะคะ ป้าก็ไม่อยากพูดอะไร มันเป็นเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่เรื่องของป้าเปียกนะคะ แต่ว่าทั้งนี้แหละทั้งนั้น ถ้าหากเรา จะพูดถึงบ้างคงไม่เป็นไรนะคะ อย่างป้าเปียกอยากจะพูดถึงบ้างคงไม่เป็นไร เพราะว่าป้าไม่ได้ไปด่าใคร ป้าแค่จะติงนะคะ จะท้วงติงว่าคนเรามันสมมันมัน เอ่อจำเป็นต้องด่ากันขนาดนั้นเลยเหรอ จำเป็นต้องพูด ให้คนอื่นดูไม่ดีขนาดนั้นเลยหรืออย่างไร มันจำเป็นไหม ถ้ามันไม่จำเป็นนะคะ ที่เขาบอกว่าที่ด่ากันฟาดฟันกันอะไรกัน เพราะว่าเรียกยอดวิวจากงานของ YouTube นะคะ เรียกยอดวิว เรียกยอดไลค์ เรียกยอดคนติดตาม เรียกยอด Subscribe นะคะ แล้วก็เรียกเอ่อเมื่อ เอ่อมีคนมาดูให้เยอะๆ กดให้เยอะๆ ก็จะได้ตังค์จาก YouTube อืม อันนั้นก็มันเป็นอาชีพใช่ไหมคะ แต่ เอ่อเหมือนอาชีพอื่นๆนะป้าเปียกว่ามันก็น่าจะเหมือนอาชีพอื่นๆเหมือนกันนะอาชีพยูทูบเบอร์ถ้าเราทำดีพูดดีแล้วก็แบบเหมือนหากินโดยสุจริต ผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็ได้ตังค์จาก YouTube แต่ว่าถ้าเราพูดไม่ดีทำไม่ดีเอ่อทำสิ่งที่ไม่ดีพูดไม่ดี แล้วก็เหมือนเหมือนกับว่าเราจะ หากินโดยไม่สุจริตไหม เอาการด่าเอาคำหยาบคายมาเพื่อจะได้ตังค์จาก YouTube นะป้าว่าไม่ได้แตกต่างกัน ไม่ได้แตกต่างกันกับอาชีพอื่นเท่าไหร่หรอกพูดดีทำดีก็คือสุจริตพูดไม่ดีทำร้าย ทำในสิ่งที่ชั่วร้ายก็คือทุจริตนั่นเอง อันนี้ป้าเปียกก็ขอ บ่นนะคะ แค่มาบ่นเท่านั้นเอง บ่นผ่านทางช่องทางนี้แหละนะคะว่าเออทำไมมนุษย์เราทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ยังไงก็ฝากไว้ อยากเป็นคนดีพูดดีทำดี อยากเป็นคนร้ายก็แค่พูดร้ายทำชั่วร้าย แต่อย่าทำเลยนะ มันไม่ดีไม่มีใครสรรเสริญเยินยอคนร้าย ยังไงก็ฝากไว้นะคะ ป้าไม่ได้บ่งบอกถึงใครนะคะ พูดให้ใคร แต่ว่าป้าบอกโดยทั่ว ภาพรวมทั่วไปในโลกโซเชียลโลกอินเทอร์เน็ตที่ได้เจอเจอมาในแต่ละวันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ฝากให้ชมดอกสะแบงงามตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ